เนี่ย ปกติเส้นตรงนี้มันจะลึกนะครับตอนนี้เส้นตรงกลางนี่หายไปเลยนะครับ
ถ้าเราจะขันตึงมือตึงมือเงี้ย เรารู้ว่ามันอยู่ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดแล้วเราดันเข้าไปครับพวกเศษผ้าพวกฝุ่นพวกเนี้ยครับมันจะไป
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
กลับมาอยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูอาการในส่วนของ รถที่มีอาการผ้าเบรกกินจานนะครับซึ่งเกิดขึ้นกับตัว Forza 350 คันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนำรถคันนี้นะครับไปเข้าศูนย์บริการที่ร้าน Raidenforce ด้วยนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนชุดเบรกทั้งหมดนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับว่าเป็นยังไงแต่เดี๋ยวดูอาการกันก่อนนะครับว่าตอนนี้อาการเป็นยังไง และนี่คืออาการผ้าเบรกกินจานนะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็คือตัวร่องจานเบรกเนี่ย หายไปเยอะเลยนะครับ จนรู้สึกว่าตัวจานเบรกมัน ผิดรูปนะครับเพราะว่ามันบางเกินนะครับ ร่องรอยเนี่ยนะครับเดิมทีรอยของจานเบรกจะอยู่บริเวณระดับเดียวกันกับตรงนี้นะครับขอบนี้เลยแต่ตอนนี้มันหายไปแล้วแล้วก็เป็นร่องเกิดขึ้นนะครับร่องเกิดขึ้น ทั้งหน้าและหลังนะครับ ส่วนด้านขอบตรงนี้นะครับขอบก็จะหนาขึ้นนะครับพูดง่ายๆว่าที่หายไปเนี่ยเราสังเกตได้นะครับจากเส้นตรงนี้นะครับ เนี่ย ปกติเส้นตรงนี้มันจะลึกนะครับตอนนี้เส้นตรงกลางนี่หายไปเลยนะครับ ซึ่งผมผ่านการใช้งานจากตัวทริปบุรีรัมย์มาแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีเสียงดังตลอดทางแรกเริ่มเดิมทีตัวผ้าเบรกตัวนี้ก็ไม่มีอาการอะไรนะครับพอใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับผ้าเบรกรู้สึกว่าผ้าเบรกมันจะไม่ค่อยสึกนะครับแต่จานจะสึกแทนนะครับก็เลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าการเปลี่ยนวันนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันก่อนนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงที่ร้าน Raidenforce แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเปลี่ยนในส่วนของ ชุดเบรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกหรือผ้าเบรกกันนะครับ ไปดูกันว่าผมจะเลือกรุ่นไหนในวันนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศด้านในร้านนะครับ
รถเราเองนะครับที่จอดอยู่ วันนี้ก็เป็นวันที่เปิดทำงานนะครับในวันอาทิตย์นะครับลูกค้าก็ค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้นะครับทางช่างเขาก็ให้บัตรคิวมานะครับเดี๋ยวเรารอ ช่าง service เสร็จแล้วก็เราสามารถไปทำอย่างอื่นในร้านได้นะครับไม่ว่าจะเป็นนั่งรอหรืออะไรก็ตาม แล้วเมื่อเสร็จแล้วนะครับตัวบัตรคิวก็จะมีส่งสัญญาณดังนะครับ
ระหว่างที่เรารอช่าง service ในรถ Forza 350 ของผม ผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนของร้านก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ
ทางร้านเองในส่วนโซนด้านล่างก็จะเป็นโซนที่มีจำหน่ายตัวยางนะครับยาง
อย่างที่เห็นในวันนี้ก็จะมีหลายตัวเลยด้วยกันไม่ว่าจะเป็น s p i l a Heritage Michelin Metzeler IRC Pirelli Bridgestone Continental Mitas นะครับ ก็จะเห็นอยู่ว่าสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น ลักษณะของทรงสปอร์ตหรือว่าทรง touring ก็ตามนะครับ ก็จะมีในส่วนของโปรโมชั่นที่อยู่หน้าร้านให้เห็นชัดเจน นะแต่ละตัวมีโปรโมชั่นอะไรบ้างของแต่งรถนะครับ แล้วก็มาแบ่งโซนนี้โซนนี้ก็จะมีในส่วนของ ระบบ suspension หรือว่าระบบ โช้คอัพนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวโช้คอัพค่ายต่างๆ YSS Profender หรือว่า Öhlins นะครับซึ่งก็เป็น สามรุ่นท็อปที่อยู่ในตลาดตอนนี้นะครับ นี่ YSS เมื่อมาดูราคาเนี่ยก็จะจำหน่ายในราคาที่ เท่ากันกับตลาด ในร้านอื่นๆทั่วไปนะครับ Öhlins ก็เช่นกันนะครับ อะไหล่รถต่างๆนะครับสายพานรถ touring ผ้าเบรกนะครับ แล้วก็ ตัวสเตอร์นะครับ ตัว แฮนด์นะครับ หรือหมุดต่างๆนะครับ มีค่อนข้างครบ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของชั้นบน มากันในส่วนของชั้น 3นะครับของร้าน ก็จะเป็นแหล่งที่มีให้เลือกเยอะนะครับในส่วนของหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆนะ ใครที่เป็นสายแต่งรถชอบเบาะแต่งนะครับก็มี สำหรับหมวกกันน็อกก็มีตั้งแต่รุ่นราคาที่จะต้องได้นะครับแล้วก็ไปจนถึงรุ่นที่ราคาสูงหน่อยนะครับ นี่ทรง motard ของเรียวนะครับ บิวโมล่า แล้วก็ในหมวกของ KYT นะครับ บรรยากาศในร้านก็ค่อนข้างกว้างนะครับนอกจากนั้นจะมี accessory พวกชุดกันฝนหรือว่าอุปกรณ์สาย touring โดยเฉพาะอย่าง Motowolf นะครับ โคมินินะครับ แล้วก็ accessory พวก ของแต่งของแต่งกายต่างๆนะครับ ในส่วนของตัวสาย touring เองด้วยกัน
ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเลือกในส่วนของตัว ดิสเบรกนะครับ ว่าจะเปลี่ยนเป็นจานดิสแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน
นี่ก็คือจานดิสที่ขาย ในร้านนะครับ เดี๋ยวผมจะเป็นติดตั้งเป็นตัวคามุยตัวนี้นะครับ นำไปให้ช่างนะครับ ตัวนี้ ใครที่จะมาติดตั้งนะครับ มีอุปกรณ์ขาจับสำหรับแปลงด้วยนะ การสะบัดของ YSS ก็มีนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็นของแชทนะครับ เป็นกล่อง สำหรับผ้าเบรกที่ใช้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เป็น Nexter ตัวนี้นะครับ ตัวแดงนะครับ เดี๋ยวสอบถามกับทางช่างก่อนครับว่า
ครับผม
เวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกที่ Raidenforce เนี่ยนะครับ
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นผ้าเบรกหรือจานเบรกเนี่ย ช่างมีวิธีการดำเนินการยังไงบ้างครับ
ก็ ถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับเราก็จะถอดออกมาทำความสะอาดลูกสูบ
ครับผม
ก่อนที่เราจะดันลูกสูบนะครับทำความสะอาดแล้วก็ทาจาระบีจาระบีก็จะเป็นแบบ ของเฉพาะปั๊มเบรกนะครับจะเป็นของเฉพาะปั๊มเบรกตัวนี้มันจะไม่ทำให้ลูกยางเนี่ย
เสื่อม
บวม
ใช่ไหม
ใช่ถ้าเป็นจาระบีทั่วไปตัวนี้ระยะยาวตัวนี้มันจะบวม นะครับแล้วก็จะใช้ตัวนี้เป็นของปั๊มเบรกโดยเฉพาะนะครับจะมีการทำความสะอาดก่อนที่จะดันลูกสูบกลับแล้วก็เราจะเช็คระดับน้ำมัน
ครับ โดยปกติแล้วร้านล้างรับล้างไหมครับ หรือว่ายังไง
ก็ถ้าเปลี่ยนเบรกก็จะแนะนำลูกค้าล้างทุกครั้ง
อ๋อเป็น service บริการเสริมให้เวลาเรามาเปลี่ยนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่ล้างเนี่ยเราจะดันลูกสูบอะลูกสูบมันมี ฝุ่นมันสกปรก
ครับ
เนี่ยถ้าเราดันเข้าไปมันก็จะไป อะไร มันจะไปบาดไอ้พวก ซีลกันฝุ่นซีลน้ำมันโอกาสที่จะทำให้รั่วให้ซึมใช่มีครับเราก็จะทำความสะอาดก่อนดันตัวเนี้ยจะดีกว่าครับ
ทำให้รั่วให้ซึมโอเค ครับ
ครับผม
ผมเห็นอย่าง ที่ทำกันอยู่ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ
ครับผม
เป็นพวกยาง
ครับผม
ที่นี่ Raidenforce เนี่ยบริการ service ยางยังไงบ้างครับ เวลาขั้นตอน
ก็ ถ้าเปลี่ยนยางแล้วก็มี ถอดแล้วก็ถ่วงแล้วก็ทำความสะอาดล้อนะฮะเช็คว่า มีรอยซึมมีอะไรไหม นะครับเพราะว่าพวกนี้มัน ถ้าล้อบางทีล้อขอบข้างในสีมันเขาเรียกอะไรสีมันร่อนตัวนี้มันจะทำให้ลมมันซึมออกมาตัวนี้มันจะทำให้รั่วให้ซึมเราต้องเช็คทุกครั้งนะฮะแล้วก็ถ่วง
แล้วเวลาขันกลับอะครับ
นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะ torque ครับจะ torque
ใช้ torque ด้วยนะครับ
ใช่ครับจะ torque ตามค่าโรงงาน นะครับ torque ก็จะมีหลายตัวตัวนี้ถ้าเราไม่ torque มันบางทีเราไม่รู้แรง นะถ้าเราจะขันตึงมือเงี้ย เรารู้ว่ามันอยู่นะครับแต่บางทีไม่รู้ว่าเราขันเข้าไปมัน
มันได้ torque ในระดับที่มันต้องการตามโรงงานหรือเปล่าเนาะ
ใช่ ใช่ครับถ้าเรา torque แล้วก็โอเคตัวเนี้ยน็อตตัวเนี้ย torque 50 นิวตัน30 นิวตันประมาณเนี้ยมันจะ เป็นการเป็นมาตรฐานมากกว่า นะครับผม
ก็ถือว่าเรื่องของมาตรฐานในการบริการเนาะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวให้พี่ลงมือทำเลยแล้วกันนะครับได้ครับ
ครับผมโอเคครับ
เริ่มเลยครับ และนี่คือร่องรอยของผ้าเบรกกินจานนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆนะครับ ว่ามันกินยังไงนะครับ ในส่วนของร่องรอยตัวนี้มันหายไปนะครับ เนี่ย ลักษณะของจานมันหายไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ถ้าเราไม่ทำความสะอาดแล้วเราดันเข้าไปพวกเศษผ้าพวกฝุ่นพวกนี้ครับมันจะไป บาดพวกโอลิงกันฝุ่นซีลกันฝุ่นพวกนี้ครับมันทำให้รั่วได้
ครับเดี๋ยวช่างจะถอดออกมาใช่ไหม
ต้อง ใช่ครับ
โอเค อันนี้เป็นตัวจระบีใช่ไหมครับ
จระบีครับเราจะดันแล้วให้มันหล่อลื่นมานิดนึงมันจะได้ไม่บาดในโอลิง
ไม่ให้มีฝุ่นเข้า
ใช่ ขึ้นไปเยอะไหม ยังไม่ถึง เพราะพี่ดูดออกไปนิดนึงก็
เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ช่างให้ดูสภาพในส่วนของตัวปั๊มเบรกนะครับ ที่ทำความสะอาดแล้วนะครับ ตัวนี้คือถือว่าพร้อมที่จะติดตั้งแล้วนะครับ ก็ที่ Raidenforce นะครับ ก็จะมีในส่วนของ เป็นเหมือนกับว่าออปชั่นเสริมนะครับสำหรับใครที่จะมาเปลี่ยนจานเบรกหรือว่าผ้าเบรกนะครับ ก็จะมีในส่วนของการทำความสะอาดเบรกให้ด้วยนะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ในส่วนของการขัน torque เรียบร้อย ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนในส่วนของจานเบรกนะครับ เป็นคามุอินะครับ แล้วก็ตัวผ้าเบรก Metzeler นะครับ เป็นสีแดงนะ ซึ่งเป็นตัวท็อปนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานให้อีกทีหนึ่งหลังจากนี้นะครับ มาถามว่า ข้อมูลกับช่างก่อนละกันว่า ในส่วนของช่วงแรกๆ การใช้งานมันจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม อันนี้ก็ ระยะแรกแนะนำ ระดินจานเบรกผ้าเบรกนะครับระยะ100โลแรกนะครับ
ครับ
แล้วก็จับ feeling นะครับว่าพอดีจานใหญ่เนี่ยมันจะ feeling จะเปลี่ยนไปนิดนึง
feeling เปลี่ยนไปนะครับ
ครับแล้วก็ ระดินก่อนในหน้าผ้าเบรกนะครับ หน้าผ้าเบรกมันกินกับจาน นะครับ ก็ระยะ 100 โลแรกก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับผม
ระมัดระวังนิดนึง
นะครับ แล้วส่วนของพี่ก็จะมี วันนี้มีเปลี่ยนจานเบรกนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกทำความสะอาด ปั๊มเบรกนะครับน็อตจานตัวนี้นะครับจะ torque อยู่ที่ 23 นิวตันนะครับผม
ครับ
ตัวนี้ 23 นิวตันนะครับน็อตแกนล้อนะฮะจะกัน torque อยู่ที่ 50 นิวตัน
ครับ
นะครับน็อตปั๊มเบรกนะฮะตัวนี้จะ torque ตัวละ 35 นิวตัน
อันนี้คือพี่ทำ mark เอาไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่จะ mark ไว้
สำหรับใช้บริการครั้งถัดไปนะครับจะได้รู้นะ
ครับผม ถ้าสมมติว่าน็อตเกิดคลายตัวนะครับพี่จะได้สังเกตได้
อ๋อ
นะครับแล้วก็อันนี้เช็คระดับน้ำมันให้
เช็คระดับน้ำมันเบรกให้
น้ำมันเบรกก็สภาพยังดีอยู่
โอเค
นะครับยังไม่ดำ
ครับ
นะครับผม
ก็ นอกจากนี้ร้านก็จะมีบริการในส่วนไหนบ้างครับที่เป็นหลักๆเลย
บริการหลักๆนะครับ ก็จะมี เปลี่ยนยาง service ยางน้ำมันเครื่องนะครับ
น้ำมันเครื่อง
มีเซ็ตโช้คหน้านะครับโช้คหลังนะครับ
โช้คหลัง
แล้วก็ อาชุดข้าง
โอเคนะครับร้านอยู่แถวไหนครับ
ร้านอยู่ ซอยศรีด่าน29ครับ
ศรีด่าน29
ครับผม
จังหวัดสมุทรปราการเนาะ
สมุทรปราการ
โอเค
ตัวนี้จะ เลยศรีด่าน29มานิดนึงนะครับผม
สังเกตก็คือใกล้ๆแยกลาซาลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับสำหรับ feeling การขับขี่หลังจากที่เปลี่ยนไปอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดหรือว่าอาจจะทำคอนเทนต์ให้อีกรอบนึงนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทางร้าน Raidenforce ด้วยนะครับ ที่บริการอย่างดีเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่อยู่ในละแวกนี้ก็เข้ามาใช้บริการกันได้นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับครับ